ตอนนี้เราก็เดินย้อนกลับมานะครับจากเซ็นทรัลป่าตองนะมาที่ตรงบริเวณแยกนี้นะออยู่ตรงบริเวณโรงเรียนเทศบาลป่าตองบ้านใสน้ำเย็นนะครับที่พักเราจะอยู่ตรงนี้แหละแต่เราไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเรียกว่าซอยอะไรเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าดีกว่าว่าเขาเรียกว่าเป็นซอยอะไรเนาะ อ๋อนี่ไงถนนสวัสดีรักนะครับ ถนนสวัสดีรักเราก็จะเข้าไปด้านในกันรู้สึกว่าโรงแรมของเราจะอยู่แถวๆนี้นะโรงแรมแบบเกลอ <laughs> ก็คือนักท่องเที่ยวก็อยากเข้ากล้องไง <laughs> bye bye แบบว่ามีแบบโบกมือแบบ hello แบบว่า อะไรกันเนี่ยแต่ว่าเราก็ ไม่เห็น หันไปทีนึงคือเขาโบกมืออยู่ <laughs> นะอ๋อนี่มีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยอย่าบอกนะว่าอ๋อแต่ท็อปไม่น่าจะมีนะ อุปกรณ์คือตัวนี้ไปซื้อที่ชาร์จแบตมา เราหาได้แบบ ที่เซเว่นนะแล้วคือ เอ่อตัวที่แบบแรงๆหน่อยอ่ะตัวที่ชาร์จแรงหน่อย สองจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่แบบของหัว ไมโคร ซึ่งเป็นหัวแบบโบราณหัวหัวเดิมอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่า Type C ชาร์จความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดสอง น่าจะใช้เวลาชาร์จนานอยู่นู่นมันน่าจะอยู่แถวๆนู้นเนาะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีนี่นี่นี่ไงนี่ไงที่พักของเราชื่อว่าเกลอนะฮะเกลอ เกลอ hotel ป่าตองอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นี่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  ตรงนี้เลยเย่เรียบร้อยได้แล้ว เอ้ยอย่าชนเรานะ เรียบร้อยนี่มาถึงแล้ว ที่พักของเรา อ่าเดี๋ยวเราเออต้องนั่งกินอะไรที่ข้างล่างก่อนเพราะตอนนี้มันบ่ายโมงไงมันยังเหลือเวลาอีกพอสมควรเนาะ โอเคไปเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้แล้วก็ถ้าเดินตรงไปด้านหน้านี้นะครับเดินไปอีกนิดนึงก็ถึงที่อันนี้แล้วนะ หาดป่าตองอ่ะ เดินลงไปตึ๊ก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 ถึงป่าตองแล้วเราเคยมาเที่ยวแถวนี้แต่ว่าเราไม่เคยพักแถวแถวนี้นะส่วนมากเราจะไปพักริมริมริมตรงนั้นข้ามถนนก็ไปได้เลยอันนี้ก็เลยลองมาตรงนี้ดูเพราะว่ามาคนเดียวแล้วพักที่เนี่ยหลายคืนประมาณ ประมาณสี่คืนมั้งพักที่นี่โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรนั่งพักผ่อนแล้วก็นั่งชาร์จแบตก่อนนะครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอาจจะเป็นตอนเย็นหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นแบบเดี๋ยวขึ้นไปที่พักอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ข้างล่างเขาเป็นร้านกาแฟข้างบนก็คือเป็นที่พักเลยเจ๋งมาก ไป ตอนนี้เราเข้ามาใน The Coffee Club นะฮะก็เดี๋ยวแบบดูกันว่าจะกินอะไรดี มันมีอาหารด้วยนะ อ๋อเนี่ยมีอาหารแล้วก็มีน้ำวิแต่อยากกินน้ำกิน เป็นแบบสมูทตี้เหรอชาเขียวปั่นเนาะ เอาอะไรดีอะชีวิตอุ๊ยอันนี้ก็น่ากิน แต่ว่าแถวเนี้ยแถวเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีร้านอะไรหรอกทุกคนถ้าแบบมีก็น่าจะสูงอยู่เพราะว่าฝรั่งก็ต่างชาติเขาก็มากินใน The The Coffee Club หมดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยหรือว่าจะกินอันนี้ดีเดี๋ยวขอแบบขอหาก่อนนะว่าจะกินอะไรอาจจะแบบต้องกินข้าวแล้วเพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงละ ตอนนี้เวลาบ่ายสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออยู่บริเวณร้าน The Coffee Club นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้จะเป็นทางลงไปหาดหาด patong นะครับ สามารถเดินลงไปเนี่ยหาด patong ได้ โอ้ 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 อุ้ยแก๊งต่างชาติเหรอ มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ยบิดมอเตอร์ไซค์กันแบบ ดังขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห นี่นะครับเราจะมาพักที่นี่นะ ก็คือชื่อว่าเกลอภูเก็ตนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมาเช็คอินตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่ จุดบริเวณเช็คอินของเราก่อน แล้วก็ไปเช็คอินเข้าที่พักนี่ไง นี่ ก็คือแบบว่าเกลอภูเก็ตนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ หาด patong นิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันดีกว่าเนาะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเช็คอินที่บริเวณด้านข้างนะฮะ ก็จะเป็นแบบว่าจุดเช็คอินเล็กๆด้านนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันไปอยู่ นี่ที่พักของเรา เราได้ห้องเป็นห้อง เอ้ยไม่บอกห้อง <laughs> เผื่อลงเผื่อลงในตอนที่ยังอยู่อยู่เนาะ เราจะไม่บอกห้อง อ๋อ นี่ เขาจะมีแบบข้อมูลต่างๆไว้ให้นะฮะ แต่ว่า Wi-Fi เรามีแล้ว ดูนี่ไงห้องพักเอ้ยไม่ใช่ห้องพัก ที่นั่งเล่น ชิลๆ สบายๆ เดี๋ยวหา หาก่อนว่าเราอยู่ชั้นไหน สองหนึ่ง อ๋อ ไปทางนี้ เราไปทางนี้ไป เดี๋ยวไปหา ไปห้องก่อน ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาที่ห้องเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องเป็นห้องแบบเล็กๆนะสำหรับการเอ่อนอนนอนอย่างเดียวคือแบบว่าไม่ได้ทำกิจกรรมเยอะ เพราะว่ามันจะอยากกว้างกว่าเตียงหกฟุตนิดเดียวเองอะอันนี้คือพอเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะ ด้านข้างนี้ก็จะมีปลั๊กไฟใส่การ์ด no smoke นะ no smoking นะ เพราะว่าถ้าแบบ smoking ก็คือปรับปรับ สองพัน แอร์อันนี้ห้องน้ำเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีหลังนะฮะ ด้านข้างตรงนี้ก็เป็น ที่แขวนผ้าอ้วนตัวนี้มันดีนะมันแบบ มีที่แขวนตรงนี้ให้ประมาณ สี่อันนะครับ เราอาจจะต้องมีตากผ้าบ้างแหละ เพราะว่าเราจะไปทะเล มันก็ต้องมีแบบตากพงตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นกระจกอุกระจกบานใหญ่ไว้แต่งตรงแต่งตัว เดินมาปุ๊บ แต่ว่า <laughs> การเดินมาของเราเนี่ย คือพื้นตรงเนี้ย พื้นด้านนอกมันสูงกว่านะ เดินลงมาปุ๊บจะต้องลงมาหนึ่งชั้นใช่ไหมพอเดิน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 ตามมาอันนี้ลงมาอีกหนึ่งชั้นนะทุกคนเห็นไหมลงอีกชั้น นี่ก็คือเนี่ยเราเอากระเป๋ามาวางไว้เมื่อกี้นะ อันนี้ก็จะมีแบบน้ำสองขวด โอ้แต่ว่าไม่มีตู้เย็นนะทุกคน เออที่นี่ไม่มีตู้เย็น ถ้าเราอยากกินอะไรเย็นๆก็อาจจะต้องไปลงด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยเป็นเป็น The Coffee Club นะครับ แต่ว่าด้านล่าง The Coffee Club ตรงเนี้ยไม่มีที่ชาร์จแบตนะ ถ้าใครกะว่าแบบเอ้ยจะไปแล้วจะไปชาร์จแบตไปอะไรเงี้ยไม่ได้นะไม่มีไม่มี เอ่อโอเคนะก็ทีวีน้ำสองขวดมีไดร์เป่าผมให้นะครับ แล้วก็มีเซฟให้นะฮะ เซฟอุยแต่เราก็บางทีเราก็ไม่ค่อยกล้าใส่เซฟนะ ตอนนั้นคือไปภูเก็ต เอ้ยไปกระบี่ <laughs> เซฟถ่านหมด คือเข้าใจไหมว่าเราอ่ะก็คือเข้าไปแบบเปิดอะไรทุกอย่างปกติใช้ได้วันสองวัน พอวันแบบสุดท้ายถ่านหมด ต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาไขเซฟอะไรกันใหญ่โตเลยตอนนั้น อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ ผ้าเขาจะเป็นแบบธีมสีน้ำเงินเนาะ นี่ก็คือเนี่ยผ้าของเราก็จะมีสองผืนนี่แล้วก็จะเป็นที่นอนก็คือนอนอย่างเดียวเน้นนอน เน้นนอนไม่ได้เน้นทำกิจกรรมภายในห้อง <laughs> อันนี้ก็ปลั๊กไฟนี่มีปลั๊กไฟอยู่ด้านข้างนะฮะ สามารถชาร์จแบตอะไรต่างๆได้ด้านหลังก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงแรมเหมือนกันนะ เป็นโรงแรมข้างๆนะฮะ เดินไปตรงนี้ก็จะเป็นแบบไอ้นี่เขาเรียกอะไรชายหาดชายหงชายหาดอันนี้เปิดเปิดหน่อยนึงแล้วกัน อันนี้คือแอร์ด้านบน เราเปิดแอร์หรือยังเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดแอร์นี่เราเปิดอ๋อเขามีแค่แบบที่ระบาย ระบายแบบเราระบายลมเนาะเดี๋ยวขอเปิดแอร์ก่อนทุกคน อากาศข้างนอกก็ร้อนใช่นี่สิบหกใครตั้งไว้สิบหก <laughs> เอาให้แบบว่า เย็นวิห้องน้ำมีห้องน้ำชักโครกอุ้ยชักโครกเขาแปลกดีเนาะมันมีแบบเป็นตัวล้างตัวอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ทิชชุงทิชชู่เนี่ยที่แบบห้อยผ้าสูงมีที่ระบายอากาศ เพราะว่าห้องมันเล็กเนี่ยมันไม่ค่อยมีแบบที่ระบายกระจกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบจุดอาบน้ำเห็นไหมด้านนี้ก็มีอะไรด้านนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้าอุพื้นก็ดีนะ อันนี้เขาให้แบบอ่าเป็นอย่างนี้เลยแชมพู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น body cleansing gel นะครับ อันนี้ก็มีอ่าเครื่องทำน้ำองน้ำอุ่นอะไรนะฮะ ก็จะเป็นแบบห้องน้ำเล็กๆทุกคนห้องน้ำแบบห้องน้ำพอดีตัว จริงๆเนี่ยอยู่คนเดียวก็คือแค่นี้ก็พอแล้วนะ ไม่ต้องอะไรเยอะนะ เพราะว่าเราอยู่ตั้งสองสามเราอยู่สี่คืน เราอยู่ที่เนี่ยสี่คืน เป็นเงินประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะวันละเกือบพันมั้งวันละพันหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะสี่พันอะอืม เนี่ย ประมาณนี้ สี่คืนก็คืนวันละพันคืนละพันก็น่าจะวันละพันนี่ประมาณนี้นะครับ ก็คือที่พักของเราในวันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูดูแบบ เนี่ย มันจะมีแบบว่าบรรยากาศด้านหลัง แต่ว่าด้านหลังก็คือเป็นโรงแรมถัดไป แล้วก็ตรงนู้นคนที่คนเดินเดินเนี่ยเขาเดินลงไปชายหาดกันนะ เราจะไปชายหาดกันตอนค่ำๆนะครับ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปเลยมันร้อน ร้อนมากเดี๋ยวขอเนี่ยแบบอยู่ชาร์จบงชาร์จแบตอะไรก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งตอนค่ำๆพาไปเดินชายหาด บ๊ายบาย